สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณอุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงาน StreetRemix ที่จัดขึ้นที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์ชั้น B1 นะครับผม ตรงบริเวณหน้าห้างบิ๊กซีเนาะ จัดตั้งแต่วันที่ 23 จนไปถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศด้วยกันเลยเนาะ ครับตอนนี้ผมมาบริเวณทางเข้าสามย่านมิตรทาวน์แล้วนะครับ ชั้นใต้ดินนะ B1 นะครับผมนี่ฮะตรงข้างหน้าผมนี่เลยนะครับนี่ฮะเป็นงานที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศด้วยกันนะนี่ครับผมก็ซ้ายมือผมนี่เป็นบิ๊กซีนะเห็นไหมครับผม บิ๊กซีฟู้ดเพจนะครับผมเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับเนี่ยฮะก็ถือว่าร้านค้าร้านขายนี่ก็มีมามากพอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันเนาะนี่ครับผมถือว่าของกินนี่หลากหลายเลยนะครับผมก็มีหลายร้านเลยเนาะนี่ฮะไปถึงจุดนู้นเลยนะไปเดี๋ยวเราเริ่มตรงบริเวณมุมนี้ก่อนเลยนะครับผมนี่ฮะเฮ้ยขนมปังเจ้าดังนะครับผมคุณผู้ชมนี่ฮะ Little C นะครับผมนี่ราคาไม่แพงนะ มีไส้ใหม่ด้วยครับไส้มะพร้าวอ่อนนะครับผมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะหันให้คุณผู้ชมดูตรงส่วนมุมนู้นเล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่า คนก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มพักเที่ยงกันแล้วนะครับผมเนี่ยเรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนะ Little C นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ว้าวก็ถือว่าร้านค้านี่มาหลากหลายเลยเห็นไหมครับผมนี่ โอ้นะฮะ เรามาเริ่มที่ Little C ก่อนเลยนะครับผมนี่ ชิ้นละ25ใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าน่ากินมากนะครับชิ้นละ25 บาทนะนี่ก็จะมีหลากหลายไส้ ช็อกโกแลตไส้ครีมไข่เค็มอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ลองมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมร้านต่อมาเป็น ร้านพวกเนี่ยฮะ ผลไม้ปั่นเห็นไหมครับผมนี่ก็จะมี หลากหลายเลยนะครับผมก็จะมีอันนี้เป็นตะบันทอดนะทุกเมนู10 บาทเท่านั้นว้าวน่าชิมน่ากินมากนะครับผม ชิ้นละ10 บาทใช่ไหมครับผมดีมากเลยอันนี้เป็นอะไรอกไก่
นึกปลาปลาไข่
ปลาไข่ ครับผม ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็น เจ้าดังเลยนะนี่ฮะไก่ นะครับผมจีรพันธ์นะหลากหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ นี่ตัวข้างหน้าผมนี่ตัวละ220นะ นะครับผมก็จะมีเป็นแบบไม้ก็มี นะไม้ละ15 บาทเท่านั้นเห็นไหมครับผม อันนี้เป็นเนื้อนะครับผมเนื้อละ ไม้ละ15นะ7ไม้100นะครับผมก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผม ด้านหน้าเรานี้เป็นสับปะรดนะครับผม โอ้น่ากินมากเห็นไหมฮะสับปะรดเห็นไหมฮะนี่ฮะ อันนี้จะเป็นมะม่วงเบานะครับผมใครเป็นสายทานมะม่วงเบานะลองมา เลือกซื้อกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมดูน่ากินจริงนี่ฮะแหมเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยเนาะนี่ครับผมมะม่วงเบานะครับผม นี่ กะปิน้ำปลาหวานปลาร้านัวกะปิแห้งนี่ฮะกะปิโหวนะครับผมก็มีหลากหลายเลยนี่ก็กระท้อนก็มีนะ ใครสายกระท้อนชอบกินกระท้อนนะนี่ฮะ ต้องร้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม เรามาต่อตรงนี้กันบ้างตรงนี้เป็นส่วนของนอนฟู้ดแล้วนะครับผมเป็นพวกสร้อยคอแหวนกำไลต่างๆนะครับผมนี่ฮะ ก็แหวนสร้อยคอแหวนพวกสร้อยข้อมือหินแท้เห็นไหมครับผมนี่ฮะ เริ่มต้นที่389 บาทนะครับ ก็ ใครหาเกี่ยวกับเครื่องประดับอยู่เนาะเรียนเชิญเลยนะครับคุณผู้ชมครับผม แล้วข้างหน้านี่ก็เป็นเสื้อนะ150 บาทเท่านั้น มาเลือกกันได้เลยไม่แพงนะ ราคานี้ที่ว่า รับได้เลยอันนี้ก็300นะครับผมก็ถือว่า ผมจับดูเนื้อผ้าก็คุณภาพดีเนาะนี่ฮะ ก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับตรงนี้เป็น ตุ้มหูแล้วก็แหวนสร้อยคอข้อมืออะไรต่างๆเห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลย ใครหาอยู่นะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ พวกกิ๊บติดผมอะไรต่างๆนี่ก็มีนะครับผมมีหลากหลายเลยนะครับ นี่ฮะด้านหน้าเรานี่เป็นพวกเสื้อผ้านะครับผมนี่ให้คุณผู้ชมดูตรงนี้เล็กๆน้อยๆเห็นไหมฮะ ว้าวถือว่า สวรรค์ของคนรักความสวยความงามเลยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เราต่อกันตรงนี้เลยนี่เสื้อตรงนี้ก็ไม่แพงนะ150 บาทเท่านั้นเห็นไหมครับผม ว้าวก็ถือว่านี่ฮะ150ผมให้คุณผู้ชมดูนี่ ก็โอเคนะแบบชิคๆเก๋ๆดูวัยรุ่นวัยรุ่นดีนะครับผม everyday นะข้างหน้านี่เป็นลายแมวเห็นไหมครับผมนี่150เก๋ดีมากดูน่ารักดีนะครับผมเนี่ยฮะถ้าสนใจนะก็มาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะถอยให้คุณผู้ชมเห็นตรงมุมแล้วกันนะนี่ฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นตรงมุม ว่า ระหว่าง เนี่ยบิ๊กซีฟู้ดเพจตรงนี้นะครับผมนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็มายังบริเวณการจัดงาน นะครับผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะแต่ไม่ได้น้อยนะครับผมมาเรามาต่อในส่วนอื่นกันเลยเนาะนี่ร้านนี้นะครับ200โอ้โห เสื้อน่ารักมากเลยนะ นี่ใคร อยากได้เสื้อแฟชั่นเห็นไหมฮะโอ้โหสุดชิคสุดเก๋เลย200เท่านั้น น่ารักจริงนะครับผม so cute เลยนะครับเนี่ย นี่200 บาทนะเดี๋ยวดูเห็นไหมนี่ฮะ นี่อันนี้ก็ใส่เป็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยไปทำบุญอะไรต่างๆเนาะ ไป เดินห้างเดินอะไรต่างๆนะสบายเลย200จัดกันได้เลยนะครับผม สำหรับเสื้อคุณสุภาพสตรีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ทางฝั่งขวามือก่อนเนาะเราจะเจาะให้เป็นฝั่งๆไปนะครับเพื่อจะได้เก็บให้ครบถ้วนเป็นระบบระเบียบนะด้านนี้เป็น350 300เป็นกางเกงนะครับ โอ้คุณภาพดีนะอันนี้ผมจับดูแล้วผ้าเพื่อนี้ ดูมีความ หนักแน่นผ้า มี texture มีความหนานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเสื้อเห็นไหมเก๋ดีมากเห็นไหมครับอันนี้บางเลยนะ แล้วก็แมทชิ่งกันกับ นี่ กางเกงซึ่งเป็นแบบ ดูใส่ทำงานได้เลยนะครับดีมากนะครับผมตรงนี้เป็นเล็บนะครับใครสาย paint เล็บนะ นี่ฮะใครชอบ paint เล็บนะครับผมก็เรียนเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ สวยๆงามๆทั้งนั้นนะฮะ ดูเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับผม นี่สาย paint เล็บต้องมานะครับผม เจลทาเท้าก็มีนะครับผมร้านนี้เลยเนาะนี่ฮะ เรามาต่อร้านนี้กันบ้างนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นพวกฟิล์มกระจกนะครับผมนี่ฮะ พวกเคสต่างๆเคส iPhone นะครับผม13 Pro Max 14 Pro Max อะไรต่างๆนี่ก็มี เนี่ย12 Pro Max ก็มีนะครับผมก็มีหลาก หลายรุ่นเลยนะครับตรงนี้เป็นพวงกุญแจนะครับคุณผู้ชมนะก็โซคิวสวยๆงามๆนะครับผมตรงนี้เป็นตุ๊กตาแบบสวยงามมากเห็นไหมเดี๋ยวผมแปลให้คุณผู้ชมดูนะนี่ฮะใครสายตุ๊กตานะมี เด็กๆน้องๆหลานๆวัยรุ่นนะนี่ฮะพามาตรงนี้ได้เลยนะสวรรค์เลยนะครับผมนี่ฮะ ก็หลากหลายเลยนะครับผม นี่ ก็ถือว่าค่อนข้าง ครบครันนะครับ นี่ให้ดูกันอีกสักมุมหนึ่งตรงนี้ เห็นนะฮะถือว่า เพียบเลยนะครับผม สินค้าต่างๆเนี่ย มีเยอะเลยนะโดยเฉพาะ iPhone ต่างๆนะครับฟิล์มกันรอยก็มีให้ทางพ่อค้านี่ติดได้เลยเห็นไหมเนี่ยหลากหลายเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนอื่นกันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้เป็น เสื้อชั้นในของคนสุภาพสตรีนะนี่ฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคถ่ายประมาณนี้เนาะเดี๋ยว ถ่ายมากอาจจะไม่เหมาะสมอีกนะครับผม เรามาต่อกันที่นี่เลยอาหารการกินบ้างว่าหลายๆคนก็ รอกันอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว จะมาจัดเนี่ยตรงส่วนของฟู้ดโซนก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับผมจะหันให้คุณผู้ชมดูโดยรอบเลยนะครับผมนี่ในส่วนของฟู้ดโซนเห็นไหมครับผม นี่ฮะ นี่มาเรามาเริ่มขวามือก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะ นี่เป็นมะเขือยาวนะครับผม เป็นน้ำพริกกะปินะคุณผู้ชมนะ ไปสายน้ำพริกกะปินะเรียนเชิญนะครับผม ตรงข้างหน้าแล้วนี่เป็นครัวภูเก็ตนะครับว้าว มองไกลๆนี่ก็สินค้า อาหารนี่เพียบเลยนะเดี๋ยวเรามาให้คุณผู้ชมดู ผัดกะเพราก็มี คั่วกลิ้งผัดผักครับผม
แล้วก็ลาบหมู
เนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมนี่ให้คุณผู้ชมราดข้าว2อย่าง จาก60 บาทหรือ50 บาทเองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไก่เจียรพันธ์ที่เราถ่ายให้คุณผู้ชมชมแล้วเนาะนี่ฮะถือว่าน่าสนใจดีมากนะครับ ตอนนี้เที่ยงพอดีนะ คนอาจจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่ฮะให้ชมอีกสักทีหนึ่งนะครับผม นี่ฮะร้านครัวภูเก็ตนะครับโอ้ถือว่ากับข้าวหลากหลายมากๆเห็นไหมคุณผู้ชม นี่ ทั้งผัดกะเพราไข่ลูกเขยหมูทอดอะไรต่างๆเนาะมาตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะ ข้าวคลุกกะปินะครับ เรามาเจาะกันที่ด้าน ขวามือก่อนนะครับผม นี่ฮะเป็น ชุดละ60 บาทนะครับผมนี่เป็นพวกปลาทูก็มีนะครับ นะนี่เป็นพวกปลาทูนะครับผมนี่ฮะ น้ำพริกคุณจงนะครับผมนี่ฮะ น่ากินมากนะครับผมตรงนี้เป็นลูกชิ้นหมู แล้วก็ไส้กรอกต่างๆนะเห็นไหม น่ากินมากนะครับผม ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อสลัดผลไม้ว้าวนี่ฮะใครสายสลัดนะนี่สลัดแขก อันนี้กล่องละ65ใช่ไหม ได้จ้ะ ครับ ค้าได้หมดเลยเนาะครับผม อันนี้ปลาอะไรปลานิลหรือปลา อ๋ออันนี้ปลาสลิดเนาะ โอ้ดูน่ากินมาก เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อันนี้เป็นพวกแคบหมูไร้มันต่างๆนะเห็นไหม ไส้อั่วอะไรต่างๆก็มีนะครับผมก็ลองมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะฮะ อาหารหลากหลายเลยเห็นไหมครับแคบหมูอะไรต่างๆเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะครับคุณผู้ชมมาเห็นไหม นี่ฮะ ลูกชิ้นพอเพียงไม้ละ10 บาทเท่านั้น ตาไอร้อนๆเลยสวัสดีครับผม ไม้ละ10 บาททั้งหมูล้วนทั้งเอ็นอะไรต่างๆเนาะน่ากินสุดๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม ตังตกตังตก ผมเห็นตังตกพอดี จูแบงค์ร้อยวันวัน แลบออกมา ก็ถือว่าจะ เป็นก็ถือว่าผมได้ทำความดีนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะควักตังออกมาแล้วตังแบงค์ร้อยตกผมก็เลย รีบแจ้งนะครับผมเพื่อจะได้เป็น เจ้าบ้านที่ดีนะครับคุณผู้ชมนะผมถือว่าภูมิใจนะวันนี้ได้แบบได้สร้างความดีนะคุณผู้ชมนะร่วมภูมิใจไปกับผมเลยนะแหมผมดีใจเลยนะครับคลิปนี้ ได้ทำความดีเนาะคุณผู้ชมนะเห็นเป็นพยานผมจะ ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ตัดคลิปเลยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นความดีของผมสักเล็กๆน้อยๆในวันนี้อันนี้เป็นแกงนะครับผมเนี่ยโอ้แกงเขียวหวานน่ากินมากตรงนี้เป็นน้ำลำไยนะ ตรงนี้เป็นทอดมันปลาหมึกนะครับผม นี่ ทอดมันปลาหมึกนะจ๊ะ อันนี้เป็นทอดมันปลากายนะฮะน่ากินมากอันนี้ไส้กรอกอีสานนะครับผม หมูปิ้งนมสดอันนี้ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ละ12 5ไม้60 บาทก็ผสมกันได้หมดเลยนะ
12เหรอ จ้าจ้า อันนี้ก็12เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน
อ๋อจ้าจ้าจ้า นี่คุณผู้ชมเห็นไหม น่ากินมากเห็นไหม เนี่ยน่ากินมากโดยเฉพาะตรงเนี้ย นี่คุณผู้ชมตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะคุณผู้ชมข้างหน้าเรานี้เป็นเนื้อล้วนเลย เป็นเนื้อล้วนเลยนะครับผมเนี่ยฮะเดี๋ยวหันให้คุณผู้ชมดูช้าๆสักทีนะนี่ไม้ละ12 บาททั้งนั้น จัดกันได้เลย นี่ นะครับร้านนี้เลยนะเนี่ยฮะ นี่ครับผมก็ มาซื้อกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะตรงนี้เป็นพวก ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะครับผม นี่เป็น พวก ข้าวทอดยำแหนมนะประมาณนี้ ครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนอื่นกันบ้างเนาะ แหมยังประทับใจอยู่เมื่อกี้นักท่องเที่ยวทำเงินหล่นอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมก็ชี้นะครับผม น่าจะเป็นชาวจีนเนาะก็ยังไงยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับผม เนาะยังไงเราก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะช่วยต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับผม นี่ฮะเป็นถั่วแปบเป็นอะไรอย่างนี้ก็มีนี่น่ากินมากเห็นไหมครับว้าวเลย นะฮะถั่วแปบนะครับ นี่ฮะหลากหลายเลยนะครับเห็นไหมฮะ ชุดเล็ก65ชิ้นชุดใหญ่120นะครับผมราคาตามนี้เลยนะ นี่ฮะ มาเลือกกันได้เลย อันนี้5ชิ้น60ใช่ไหมจ๊ะ อ๋อค้าได้หมดเลย อ๋อได้จ้ะ ครับผมก็ลองมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมตรงนี้เป็นนี่ฮะทาโกยากินะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นขนมครกญี่ปุ่นนะฮะนี่เป็นหลากหลายเลย ราคาก็ตามนี้เลยนะอันนี้4ลูก28ใช่ไหมพี่โอ้ครับผมก็มีหมึกกุ้งแซลมอนจ้ะ เบคอนนะครับก็มีหลากหลายเลยนี่ครับอันนี้เกี๊ยวหมูนะครับผมนี่10 บาทน่ากินมาก อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะห่อละ20นะครับผมเนี่ยเห็นไหมไม่แพงเลยเห็นไหมครับผมชมมาจัดกันได้เลยเดี๋ยวผมถอยให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนะโดยภาพรวมของมุมนี้กันอีกสักเล็กๆน้อยๆนะ นี่ครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของนอนฟู้ดบ้างนะคุณผู้ชมตรงนี้เป็น เสื้อผ้านะเป็นชุดนอนเห็นไหมครับผมนี่290ข้างหน้าเรานี่250 บาทนะสินค้าใหม่ด้วยนะ350ก็มีนะครับผมนี่ครับ ก็ลองมาเลือกซื้อดูกันได้เลยนะครับผม อันนี้200นะดูชิคๆดีมากนะครับผมนี่200 บาทเท่านั้นนะครับผม เก๋ๆเลยข้างหน้าดูเห็นนะเสื้อแบบคุณสุภาพสตรีนะตรงนี้เป็นพวก accessory ของโทรศัพท์มือถือต่างๆเนาะนี่ฮะ เป็นพวกเคส iPad ก็มีหลากหลายเลยนะฮะเลือกซื้อ ตรงนี้เป็นพวก นี่ฮะเครื่องประดับเครื่องใช้ของคุณสุภาพสตรีกิ๊บหนีบผมต่างหูนะกำไลสร้อยคอเห็นไหมครับกระจุกกระจิกต่างๆก็ถือว่า มีกันเยอะแยะเลยด้านหน้านี่เป็น เคส iPad แล้วเนาะคุณผู้ชมนะนี่ฮะ ว้าวใครมี iPad เนาะอยากได้เคสใหม่นะก็ลองมา ผมให้คุณผู้ชมดูราคานะ450 บาท ก็ถือว่าราคาสมเหตุสมผลนะดู material ถือว่าดู ผมจับดูแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ไก่กานะครับผม ไม่ได้ไก่กานะลองสวม กันดูได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นพวกเคสต่างๆนะครับเคส iPhone ต่างๆเนาะ เคสชาร์จอะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นพัดลมต่างๆนะครับผม ครับก็ น่าจะหมดประมาณนี้แล้วนะครับผมนะฮะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงาน Street Remix ที่จัดขึ้นที่ห้างสามย่านมิตรทาวน์ชั้นใต้ดิน B1 นะครับผมก็อยู่บริเวณ บิ๊กซีฟู้ดเพจนะครับผมขอเชิญชวนนะให้คุณผู้ชมมางาน Street Remix กันเยอะๆเลยนะครับงานมีตั้งแต่ 23 ไปจนถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะครับผมก็ เชิญชวนเลยนะครับเดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงสถานีสามย่านแล้วก็เดินเชื่อมต่อมานิดหนึ่งก็จะถึงบริเวณการจัดงานแล้วนะครับผมก็ถ้าไงคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ผมขอกำลังใจเนาะในการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ